เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
และนอกจากนี้แล้วค่ะก็เป็นทางด้านของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีที่ได้ยืนยันอย่างเสมอมานะคะถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทยโดยร้อยตำรวจเอกเฉลิมบอกว่าจะไม่มีการแก้ไขโดยเด็ดขาดซึ่งหากมีใครเสนอแก้ตนเองก็จะคัดค้านให้ถึงที่สุดโดยร้อยตำรวจเอกเฉลิมระบุว่า ยืนยันว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่เกี่ยวข้องกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 พรรคเพื่อไทยจะไม่แก้โดยเด็ดขาดหากใครแก้ผมจะยื่นคัดค้านพวกที่ใส่ร้ายก็หยุดกันได้แล้วส่วนความเห็นที่ไม่ตรงกันคงต้องมีการถกเถียงกันให้ตกผลึกก่อน ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งจุดยืนนะคะที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมนั้นยืนยันมาโดยตลอดว่าในการปกป้องและพิทักษ์สถาบันพระมหากษัตริย์ที่แม้ว่าอาจจะทำให้เกิดอาการขัดใจกับบรรดาคนเสื้อแดงและหัวขบวนล้มเจ้าก็ตาม
คือหลายคนเข้าใจผิด มาตรา112เนี่ยคือประมวลกฎหมายอาญา มาตรา112ที่ผมบอกว่า ผม ไม่เห็นด้วย ถ้าใครคิดจะแก้ เพราะเป็นกฎหมาย เกี่ยวกับ สถาบันและความมั่นคงของสถาบัน ทีนี้สื่อบางคนก็ ชอบไปถามว่า จะแก้รัฐธรรมนูญมาตรา112ไหม ผู้ให้สัมภาษณ์บางคนก็ รู้บ้างไม่รู้บ้าง ก็ไปอ้าง มาตรา112ในรัฐธรรมนูญ ที่ผมพูดนี่ มาตรา112ประมวลกฎหมายอาญา ผมบอกว่าประเทศไทยเนี่ย เจริญรุ่งเรืองมาได้ เพราะ บารมีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ทรงพระเมตตา ทรงพระกรุณา จากประเทศยากจน ก็มี ความเจริญรุ่งเรือง แล้วเป็นประเทศด้อยพัฒนาก็มาเป็นประเทศพัฒนา วันนี้ก็สามารถ แข่งขันในอาเซียนได้แล้ว นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณ เลิกพูด ว่ามาจากต่างชาติแล้วแก้ไขไม่ได้ เมื่อมาจากต่างชาติได้ คุณไม่ส่งได้ไหม ก็ได้แล้วคุณส่งทำไม ไอ้พวกอุบาท พวกชาติชั่ว พวกเลวทราม ที่มีพฤติกรรมอย่างนี้ แต่ผมจะเน้นเรื่องการจับกุม ส่วนเนื้อหา จะไม่นำเสนอต่อสื่อมวลชนเพราะเป็นเรื่องไม่สมควร และไม่บังควร
จะมีการแก้ไขมาตรา 112 ไหมคะ
คนละเรื่อง นี่ ปรับเว็บไซต์ กระทบสถาบัน ไม่มีแก้ไขอะไรทั้งสิ้น จะแก้ไขความเลวร้าย ของไอ้พวกเจ้าของเว็บไซต์ ที่เห็นกับตัว เสียชาติเกิด ที่เกิดในแผ่นดินไทย แล้วยังมีความคิดชั่วช้า สนับสนุนคนต่างชาติ
ซึ่งทางสำนักข่าวทีนิวส์นะคะก็จะสะท้อนให้เห็น ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะถึงความไม่พอใจของคนเสื้อแดงที่เป็นแนวรบในเว็บไซต์คนเสื้อแดงอย่างลูกชาวนาไทยในเว็บไซต์ไทยฟรีนิวส์ ที่ถึงกับตั้งกระทู้ระบายความอึดอัดในกระทู้ที่ชื่อว่า ผมเริ่มรำคาญกับพวกอนุรักษ์นิยมในพรรคเพื่อไทยทั้งเสนาะเฉลิมอาศัยในใบบุญเสื้อแดง โดยลูกชาวนาไทยค่ะระบุว่า ผมเริ่มรำคาญกับพวกอนุรักษ์นิยมในพรรคเพื่อไทยแล้วทั้งร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงและนายเสนาะเทียนทองพวกนี้ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรพรรคเพื่อไทยให้ชนะเลือกตั้งเลยแต่อาศัยใบบุญของคนเสื้อแดงต่างหากจึงได้ขึ้นสู่อำนาจและเมื่อขึ้นสู่อำนาจก็มีความคิดประนีประนอมกับปีศาจเป็นหลัก ขณะที่ไม่มีปีศาจหรือซาตานตนใดที่ประนีประนอมกับพวกคุณอย่างแน่นอน ประเทศไทยมาถึงจุดเปลี่ยนทางอุดมการณ์ความคิดความเชื่อไม่ใช่การประนีประนอมอำนาจและผลประโยชน์วันนี้มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงกระบวนการความคิดของประชาชนค่อนข้างถอนรากถอนโคนอย่างแน่นอนพวกอนุรักษ์นิยมไม่มีทางฉุดดึงสังคมให้หยุดนิ่งอยู่กับที่ได้อย่างแน่นอนดังนั้นการคัดค้านการแก้รัฐธรรมนูญการถ่วงเวลาเพื่อประนีประนอมกับปีศาจทั้งหลายนั้น ในที่สุดหากมีโอกาสเหล่าปีศาจมันก็ต้องกลับมาทำร้ายพวกคุณอย่างแน่นอนหากมีการเลือกตั้งใหญ่อีกครั้งสมควรที่คนเสื้อแดงจะต้องชำระล้างพวกอนุรักษ์นิยมในพรรคเพื่อไทยออกจากอำนาจให้มากที่สุด คุณผู้ชมคะซึ่งก็ถือเป็นอีกหนึ่งเสียงของคนเสื้อแดงนะคะที่เริ่มแสดงอาการไม่พอใจท่าทีของสสและสมาชิกพรรคเพื่อไทยที่มองว่าเริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางกองทัพและก็ฝ่ายอำมาตย์มากขึ้น ซึ่งความระแวงดังกล่าวนั้นนะคะก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ลูกชาวนาไทยเพียงเท่านั้นค่ะ หากแต่เป็นหัวขบวนการล้มเจ้าอย่างนายจักรภพเพ็ญแขเองก็ยังออกมาวิเคราะห์สถานการณ์ภายในพรรคเพื่อไทยว่าเป็นแผนการของอำมาตย์ในการใช้แดงฆ่าแดงด้วยกันเอง โดยนายจักรภพค่ะระบุว่า รัฐบาลพรรคเพื่อไทยตามกรอบความคิดแดงฆ่าแดงที่เราพูดกัน แต่ปัญหาใหญ่จริงๆที่เขาเองก็รู้ดีคือความเสื่อมถอยณศูนย์กลางของระบอบปัญหามะเร็งในเนื้อ ในตัวเองก็ทำให้เครื่องมือใดก็ใช้การไม่ได้เต็มที่ วิกฤตการณ์การเมืองไทยจึงจะไม่มีบทจบที่สวยงามอย่าง 14 ตุลาคม พ.ศ.
2516 หรือพฤษภาคม พ.ศ. 2535 อีก และฝ่ายเขาก็รู้ดี ผมคิดว่า 6 ตุลาครั้งต่อไปคงรุนแรงกว่าเมื่อปี พ.ศ. 2519 ขบวนประชาธิปไตยไม่มีทางเลือกอื่นใดนอกจากเตรียมกายและเตรียมใจให้พรั่งพร้อมการเปลี่ยนแปลงในบ้านเมืองจะเกิดขึ้นแน่ และการบริหารระยะเปลี่ยนผ่านน่าจะเป็นหัวใจของเรื่อง นายจักรภพนะคะยังกล่าวอีกว่า ผมไม่เก่งพอที่จะวิเคราะห์ได้ว่าการปะทะจากนี้ไปจะออกมาในรูปใด ในรูปแบบใดและรุนแรงขนาดไหนแต่การสร้างบรรยากาศต่อต้านแนวปฏิรูปอย่างที่กำลังกระทำกับกลุ่มนิติราษฎร์ที่กำลังรณรงค์ต่อต้านกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพในขณะนี้ เสมือนเป็นปฐมบทที่นำไปสู่ 6 ตุลาครั้งที่ 2 ได้ ลองสังเกตแนวคิดที่พูดผ่านปากคนต่างๆของฝ่ายศักดินาอำมาตย์ขณะนี้จะพบว่าคล้ายคลึงกันเช่น ใครที่จะแก้ไขกฎหมายนี้ให้ไปอยู่ต่างประเทศเป็นต้นไม่ต่างอะไร นักจากแนวทางของวิทยุยานเกราะกลุ่มนวพลกลุ่มกระทิงแดงกลุ่มลูกเสือชาวบ้านกลุ่มทสปช.ของพศนั้น ประเด็นขณะนี้จึงไม่ใช่การเลือกตั้งระหว่างปฏิรูปหรือปฏิวัติ หากมวลชนไม่สามารถแม้แต่จะเสนอให้แก้กฎหมายอย่างเปิดเผยตามสิทธิในรัฐธรรมนูญแล้วแนวปฏิรูปจะถูกบีบให้เปลี่ยนเป็นแนวปฏิวัติโดยอัตโนมัติ คุณผู้ชมคะก็น่าพิจารณาเป็นอย่างยิ่งล่ะค่ะว่าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งแล้วการขับเคลื่อนให้แก้ไขมาตรา 112 ล้วนแล้วจะก่อให้เกิดความวุ่นวายจากการต่อต้านจากภาคสังคมจนกลายเป็นความแตกแยกที่จะนำไปสู่การปะทะได้ทุกเมื่อ เนื่องมาจากว่าประเด็นการแก้มาตรา 112 นั้นถือเป็นชนวนให้เกิดความร้อนแรงมากกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทย ซึ่งถ้าหากว่าไม่มีการเบรกความคิดหรือว่าหยุดความเคลื่อนไหวของนักวิชาการและก็แนวร่วมแดงกลุ่มนี้ให้ได้นะคะ ถึงตอนนั้นค่ะ แม้แต่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรหรือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็คงจะหยุดไม่อยู่ถ้าหากว่าสถานการณ์นั้นบานปลายเพราะว่าแต่ละฝักแต่ละฝ่ายนั้นก็ล้วนมีเป้าหมายกันคนละอย่างค่ะ และนี่ก็เป็นเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกประจำวันนี้นะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะดิฉันจิตดีศรีดีพร้อมด้วยทีมงานเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ